เวลาไม่ต้องการการทะเลาะเบาะแว้งในสังคมเนี่ยไม่ต้องไป ไปรักษาคนอื่นหรือไปสอนคนอื่นโยมพุทธเจ้าให้กลับมาสอนตัวเอง รักษาตัวเอง รักษาด้วยตัวเองด้วยการเสพคบธรรมะด้วยการฝึกห้ามอารมณ์ เวลาเราโกรธเราต้องรักษาตัวเองด้วยการรักษา อารมณ์เอาไว้หากห้ามความโกรธทิ้งความโกรธพระองค์บอกอย่างนี้ เมื่อรักษาตนก็คือรักษาผู้อื่นเป็นอย่างไร รักษาตนด้วยการเสพธรรมะเจริญธรรมะ ด้วยการกระทำให้มากซึ่งธรรมะ นี่แหละเมื่อรักษาตนอยู่จะมีผลเป็นการรักษาผู้อื่น เช่นโยมรักษาศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ โยมอยากจะไปฆ่าคนอื่นไหมไม่ฆ่าคนอื่นไม่ต้องล้มตายเพราะเรา เราไม่ขโมย ทรัพย์คนอื่นก็ไม่ต้องสูญหายเพราะเราถูกต้องไหม อ่าการปล้นธนาคารไม่มี การฉกชิงวิ่งราวไม่มี มีแต่ความสุขสังคมใช่ไหม ถ้าคนทุกคนในประเทศไทยรักษาศีลห้า ขโมยไม่มีในประเทศ การฆ่าไม่มีในประเทศ โอ้โหแค่สองข้อมันก็สุดยอดแล้วโยม โยมไปไหนไม่ต้องล็อกบ้านไม่ต้องล็อกรถใช่ไหมเพราะของไม่หายแน่นอน โยมเดินไปในทางเปลี่ยว สบายใจไม่ถูกฆ่าแน่นอนไม่ถูกทำร้าย พระเจ้าจึงบอกแค่ศีลห้าเนี่ยโยมสังคมมีความสุขแล้ว รักษาตัวเองแค่นั้นทุกคนมุ่งรักษาตัวเอง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อรักษาผู้อื่นก็คือรักษาตนเป็นอย่างไรเล่า ข้อนี้หมายความว่ารักษาผู้อื่นด้วยการอดทนด้วยการไม่เบียดเบียนด้วยเมตตาจิตด้วยความรักใคร่เอ็นดูนี่แหละเมื่อรักษาผู้อื่นอยู่จะมีผลเป็นการรักษาตน เวลาเขาทำอะไรให้ไม่ดีก็อดทน ไม่เบียดเบียนไม่โต้ตอบกลับ อ่าเมตตาเขา สังคมมีแต่ความสงบแน่นอนองค์กรเนี่ยจะเจริญได้เนี่ยโยมจะต้องมีความสามัคคีกัน สำคัญมาก องค์กรใดที่ไม่มีความสามัคคี จะมีแต่ความเสื่อมและ แตกทำลายไปในที่สุด